นี่ผลผลิตจากไร่เรานะครับ นี่คือกล้วยสายพันธุ์ดี อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยมีธุระ
กล้วยอะไรกล้วยอะไร
หรือว่า กล้วยรีบ พันธุ์ใหม่ครับพันธุ์ใหม่ อันนี้ก็เป็นมะละกอสายพันธุ์ใหม่นะครับ
อะไร เฮ้ย
มะละกอหัวรีบ
เฮ้ย เฮ้ยมีดาวแฉกเป็นดาวแฉกด้วยอ่ะเฮ้ยหนึ่ง
หืม
มีเป็นดาวแฉกดาวกระจายด้วยนะ
อ้าวเนี่ยนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงซูมเข้าไปดินั่นไหนเห็นไหม
เฮ้ยดูดิ
นี่
เฮ้ย
นี่
มะละกอแปลก
อันนี้เขาเรียกมะละกอห้าดาว อันนี้คือต้นไม้อีกชนิดหนึ่งของสวนเรานะครับ ต้นนี้นี่โดนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเขิน
เพราะว่า
ต้นยา
ต้นยอ
หนึ่งผลผลิตของไร่เรานะครับ มะนาวไร้หนามอุ้ย
มะนาวอะไรนะ
ไร้หนาม อันนี้เด็ดออกแล้ว และนี่อีกเทคโนโลยีใหม่ของไร่เรานะครับ ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญ เดี๋ยวนี้เราพัฒนาแล้วนะครับ ห้าบาทสิบบาทโทรได้ทั่วไทย ระบบ อาบน้ำ shower ของไร่เรา
อุ๊ยจิ้งจกจิ้งจก
บ้า หรือใครไม่สะดวกตักอาบเรามีฝักบัว มาครับเดี๋ยวจะพาไปชมสวนสวนอื่นๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูโซนริมน้ำ ทีเด็ด นี้ก็กล้วยพันธุ์อะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว
เอาลูกใหญ่อยู่นะ
ก็ไม่เท่าของผมหรอก
ใหญ่กว่าเปล่า กล้วยเนี่ย หนึ่งว่ามีงูไหม
ไม่อะ
ไม่มี
ไม่เหลือ
อะไร
สดๆเลยเนี่ย
ฮะ
นี่คาบเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วไปเถอะ
ลอกมาเป็นหัวเลย
เฮ้ย
ถ่ายเอาไปถ่ายใกล้ๆเนี่ย
เฮ้ย
หาดูยากแล้ว เขาเรียกต้นลูกชำเลียง
หืม
เวลาลูกมันออกมันจะเหมือนแบบองุ่นเลย
เอาเหรอ
อืมอันนี้หาดูยากมันจะมีตามบ้านโบราณนะ ถ้าใครมาสวนเรานี่เรามีห้องน้ำให้เข้าฟรีนะครับผม
อืม
นี่ห้องน้ำสไตล์วินเทจนะครับ
แต่ ไม่มีนะคะงูตุ๊กแกไม่มีค่ะไม่มี
มองซ้ายมองขวาเองนะครับ
<laughs>
อย่างยังมีราคาอยู่ไหมครับ นี่ มีเป็นกอเลยครับผมนี่ ใครสนใจแม่พันธุ์กล้วยตานีด่าง ทักหาได้นะครับผมนี่ ด่างจริง
ต่างไหม
ๆด่าง นี่ต้นเล็กยังด่างเลยเนี่ยเห็นไหม เราก็มีให้ชิมฟรีนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ออสตุรกี
หึ มึงพูดจริงหรือเปล่าน่ะ
เอ้าจริงเนี่ยออสตุรกี
กี่ไหนจริงปะเนี่ย มั่วหรือเปล่า